สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ผมมีเมนูมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ผมได้หมกหนูนาครับผม นี่เบิ่งพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย พอดีกลับบ้านปีใหม่ ของฝากจากพ่อเฒ่าเพิ่นเอามาให้นะครับผม ตัวบักใหญ่เลย ก็เลยมาเฮ็ดกินกันมื้อนี้ละ ไปกันเลยครับ บ่ต้องรอช้า พ่อครัวฟักเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาหยวกที่เฮาฟักแช่น้ำไว้นะครับผม เอามาใส่กันกับหนูเลยครับ ใส่เข้าไปครับ มักหยวกหลายใส่หลาย มักหยวกน้อยใส่น้อยครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้เบิดเรียบร้อยก็ถึงขั้นตอนการปรุงบัดนี้พี่น้อง เอา ใส่โรยเครื่องตำเข้าไป เพราะว่าเฮาตำไว้แล้วนะครับ โรยเข้าไปให้เบิด มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยคือเก่านั่นละ พอดีตอนตำเครื่องลืมถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง ใส่เครื่องไปจนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลืมว่าต้องใส่ผักอีก โอ้ย หัวจะปวด เอ้า ใส่ไหมมัน บ่ต้องใส่ดอกมีดว่าซั่นว่า เอามือเด็ดเอานี่ล่ะ มันจั่งแซ่บ จักว่าแม่นเค็มอิหยังก็บ่รู้เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย นัวคัก มันจั่งได้รสชาติกลมกล่อมว่าซั่นว่า ผมก็บ่ได้ขัดดอก ตามใจพ่อครัวนั่นละ เฮ็ดไปโลดว่าซั่น เด็ดเข้าไป จนเบิดพุ้นละผัก ใส่ต้นหอมไปแล้ว เหลือผักชีอีก เอ้า ผักชีลาว เด็ดอีกคือเก่านั่นละ เพิ่มความนัวเข้าไปในตัวว่าซั่น เด็ดเข้าไป เอาคักๆ พอมาถึงขั้นตอนการปรุงผมก็รับอาสาเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันแรกเลยขาดบ่ได้คือความนัว ใส่ลงไป ปลาร้าปลาแดกของเฮานี่ละ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ต่อมาด้วยรสดี ดมก่อน คือกลิ่นตุๆ เนาะ เอาใส่ลงไปหั่นน่ะ ใส่น้อยเค็มน้อย ใส่หลายเค็มหลายคือเก่าละอันนี้ ขั้นตอนต่อไปบัดนี้ เอาอิหยังอีกเนาะนี่ ผงชูรสเพิ่มความนัวเข้าไปอีก ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าละ เอาตามด้วยน้ำปลาอีกจักหน่อย พอได้กินแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาซิดลงไป พ่อครัวก็หลงๆ ลืมๆ เนาะพี่น้อง ที่เอาฝารสดีไปปิดฮอดน้ำปลาบัดนี้ เอ้ย ข้อยก็งึดหลาย เอาใส่เกลือโรยจักหน่อย เสร็จเรียบร้อยของขั้นตอนการปรุงเนาะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือ คั้นให้มันเข้าเครื่องเนาะพี่น้องบัดนี้ คั้นให้มันเข้าเครื่องเข้าเนื้อนะครับ ถ้าเฮาบ่คั้น คนซื่อๆ มันก็สิบ่เข้าเนื้อเข้าเครื่องกับหยวกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนคั้นผมก็แนะนำให้พี่น้องหาถุงมือมาใส่นะครับ คันบ่มีถุงมือก็คือจั่งนี้ล่ะครับพี่น้อง พวกผมอะ หาถุงมามัดใส่มือสองข้าง บ่ซั้นมันสิแสบมือเนาะพี่น้องเนาะ นะ คั้นเข้าไป เพราะว่ามันมีบักพริกแกงแตงกวา โอ้ย บ่แม่น เอ้า หันมาทางนี้ก็ล่นใบตองถ่าแล้วพี่น้อง อ้าว เตรียมห่อหมกได้แล้วเฮา ขั้นตอนสุดท้ายก็คือห่อหมกนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนเรื่องการห่อหมกก็ให้มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านไปนะครับ เพราะว่าทางฝ่ายชายเฮาก็เป็นพ่อครัวไปแล้ว บ่ค่อยถนัดปานใดในเรื่องของการห่อหมก มันสิออกมาคือจั่งหมกหม่ำเฮ็ดอุ้มตุ้มอยู่นี่ล่ะ ก็เลยให้ทางแม่บ้านเขาเจ้าจัดการเลยครับ ห่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ถึงขั้นตอนการเอาใส่หม้อใส่หวดแล้วพี่น้อง เตรียมนึ่งครับ นี่ นึ่งให้มันสุก ต้องเว้าหลายยายห่าง ยาวไป ในการนึ่งเฮาก็จอบเบิ่งใบตองนะครับ คันใบตองมันเริ่มเหี่ยวเริ่มยุบ แสดงว่ามันสุกแล้วพี่น้อง ประมาณ 20 ถึง 30 นาทีพี่น้อง ในระหว่างนั้นเฮาก็นั่งถ่าจักหน่อย ได้เวลาแล้วพี่น้อง ถือว่าเสร็จสิ้นการทำหมกหนูนานะพี่น้อง บุ้ย เป็นตาแซ่บคัก นี่สุกแล้วเด้พี่น้อง ดูพุ้นนะ หอมกรุ่นจากเตา มาบาดนี้ พุ้นบักเสียแดงๆ ก็จอบอึดน้ำลายนำแล้วพุ้น